เสียอารมณ์
วุ้ย
แน่
อุ้ย
กำลังหัวมวนมวนอยู่มาหยุดคืออารมณ์
อย่าถามหา พ่อแหลมเห็นมันเพราะว่าพ่อแหลมเห็นหูบั้งไฟดีกว่าหูยายหนุ่ย
นั่น
อีเบียกไปไสมามื้อนี่
เขาไปเรียน
ไปเล่นไส
เรียนน้ำยี่ปวง
บ่ ตาตูบมึงเลยเนาะมึงเนาะ
อุ้ยพอกระตาตุบซื่อๆไป
จอบหลายจนตาตูบเนาะ
จอบว่องใดเดี๋ยวนี้มันมีหยังให้จอบ
จอบตุบตับตุบตับไหม เล่ไหมตุบตับตุบตับ
เจ้าว่าจอบเขาดีไรเจ้ากระตาตุบคือคอยดอก
เสียใจระดับกูบ่ต้องจอบ
เบิ่งเลย
เป็นหยัง
มันมาเอง
ไม่น้องพ่อ
เมื่อกี้ก็ไปแล้วเมื่อกี้อีนั่นไปผู้เดียว
เอา
มื้อแรกก็ตุบตับตุบตับ
มันสิไปไหนเรานั่งอยู่นั่น
เอา เล่ มันนั่งอยู่หันเข้าอ่ะมันถ่าเจ้า
นั่งอยู่ตั้งนาน
เอา
แม่นเอาไปใส่เลย
<laughs> อ้า
ข่อยยังว่าเอา
อ้าวอ้าว
เอาติข่อยยังบอกน้ำเราอยู่อ่ะเราบ่ได้ไปสอนเพลงติ
มื้อแรกมีแผนแน่นอนล่ะ
จอบอีกแล้วเนาะ
ได้ใส่แน่นอนล่ะ ใครน่ะไหม
อิหยัง ใครหยัง
เฮ้ยยังอีกเอาหัว
เอา เว้าแล้วก็หัวเอง
ใครมาแต่ฮ่องกง
ผู้ใดซื้อมา
ฮะ
เจ้าบ่ซื้อมาฝาก
กมลชัยซื้อมาสองอัน
เอาติ
โรคจิต
อีหลีติ
มันจะเอามาฝากยายหน่อยแต่ว่า มันเข้าบ่ได้
หนาแล้วเนี่ยพ่อ
เราหูเรื่องเนาะวันนี้
ยายหนุ่ยจะเคยเห็นบ่ บ่เคยเห็นบ่ห้ำปอบเคยเห็นบ่
ข้อยเห็นแต่อันข้อยเห็นแต่อีปีปลอม
อุ้ยเมลอนเมลอนเลย
ฮะ
ข้อยเห็นแต่อีปีปลอมนำพ่อใหญ่แหลม
อุ้ย
เอาอย่าว่า
เอาอีหลีแล้วไปญี่ปุ่นแล้วซื้อมานั่น
<laughs> จังบ่บัดนี้
เลยจังครับ
พ่อเจ้าได้ซื้อมาบ่เจ้าไปของ
บ่เขาซื้อมาหยัง
ผู้ใดซื้อมา
พอกันใจ
เอา
สามอันอยู่ของ
ดู
พ่อจะซื้อมาจะใส่แนวนี้ติ
ซื้อมาเพราะว่ามีคนฝากบอกให้ฝากซื้อ
ผู้ใดฝาก
พี่ข้างหลังนี่
ไม่ใช่อุ้ย
<laughs> อย่าขายเจ้าของเล่อย่าขายเจ้าของ
เต็มกระเป๋าเลยซื้อกระเป๋าเพิ่มงานซื้ออันนี้ล่ะ
คักเลย
กะย้อนมึงบอกกูเดี๋ยวกะย้อนมึงบอกกูนั่นล่ะ
เบอร์
ไผสิมีเปอร์เซ็นต์ใส่ดิใส่กว่ากันมาเนี่ยเอา เออ
พี่เดชมือ
โอ้ยดอก
<laughs> อย่า
บายบายแล้ว
นั่น
พ่อ
ติดใจร้าย
มือบายบายแล้วพ่อ
เออ
หาหาเพิ่นว่าหาหาเพิ่นว่า
เออ หาอันดิ
นั่นฮะของเจ้าแล้วตอนแรกประมาณสามหาของเจ้าเราจะไม่พิรุธ
เออ ข่อยบ่ได้ใส่เจ้าตัวได้ใส่ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญนะผู้เชี่ยวชาญ
นั่น
เอายังยางวนยังเดี๋ยวนี้เอา
เจ้าเสี่ยวสั้นเด้อ
โอ้
เดี๋ยว
กันใจเป็นดอก
เดี๋ยว
เออยังกลับไปกับมาที่นี่
ยางวนยังเฮ้ย
เอา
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 เสือ
ไปใส่แล้วติ
เอา
ไปเลยเฮ้ยไปใส่แล้ว
ไปเอากุญแจให้ยี่เบีย
เออ
เอา
นั่น ไปแล้วพี่น้อง
กินอย่างเดียว คำเดียว
ยังกินแรกเลย
ผัดกะเพรา
ไปใส่แล้ว
เจ้าผมนี่สิ
ปาดทางนั้นเขาคือเป็นตะมวนแต่สู เขาคือบ่ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังแหน่ นั่ง <laughs> นั่งว่าแต่เรื่องไร้สาระอยู่หั่น
พ่อเจ้า
หัวแมงบ่
เจ้านั่นแหละ มันมาแต่เพิ่นเอิ้นเพิ่นมาหยัง
หยัง
หยังพ่อ
ในรถหลายหลาย
อิหยังในรถ
เออ
อิหยังในรถ
บักขลาม
ผู้ใดซื้อมา
พี่จะไปไหนพี่
มา
อา
ไม่ใช่ ชอบ เออ
อาจารย์ต้องเอิ้นอาจารย์นะ
เอาติ
อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ
เออ ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ <laughs>
อีพ่อเจ้าเฒ่าแล้วจะยัง
มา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 ลงมาเบียร์มา
หน่อยแล้ว
พูดบรรยากาศ โอ้
อุ้ย
โอ้ยได้ของหวานให้ผู้สาวแล้ว
เปียกเบิด แต่อย่าไปทายก็สอนที่ล่ะ
ผู้ใดซ้อม มุ้ยไผซ้อมเด้ มุ้ยไผซ้อม
บ่เล่นจ้ะ เสือกับหยากับหนากูว่าแยกบ่ออกแล้วกูได้เกี่ยวมากัน
กวนแต่ผู้บ่าว
อุ้ ยผู้บ่าวเฒ่าหยอกเด็กหน่อยเด็กไปบักม่วงมาหยอก
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกลูกลูก
โอ้ลูก
บ่แม่นหมู่เจ้าเดะ
ฮะ
แต่จักเทื่อล่ะตั้งแต่ปิดวงมานี่
อุ้ยเบิ่งใบใหม่กับหนาคนแยกบ่ออกเลยอะ
เดี๋ยว เสื้อมึงแหมหน้ามึงก็เขียวคือกันหมด
คนกันได้เขียวเปียก
<laughs> สลงไป ไปถามมันนี่
เมื่อคืนมันสอบดิเจ้าเสื้อบ่มันสนานเลยที่มันฟอดบ่คือหมู่
ซ่อมใส่พวกมือสอง
อยู่นี่แล้ว เรื่องนี้เต็มที่เขียว ปาก
อา
แยกประสาท
สลง คือได้ยินข่าวว่า
อุ้ยมันนี่มันคือสวย
พี่เบียร์มาบอกแล้ว
บอกว่า
มึงนิสัย
อิหยังบ่มีหยังดอก
ไม่บอกเจ้าเรื่องอิหยังพ่อ
บอกว่ามันฟ้อนบ่คือหมู่แหม
บอกหยัง
มันฟันงามจนเริ่มมาขึ้นน่ะ
ป๊าดคิ้วคิ้วเขียนเองรึไปสักมานี่
พวกไก่นับ ไปสัก
ไปสักมา
ป๊าดคิ้วถาวรคือบ่ปลูกผมแหน่ลูก
อีเหลี่ยมมึงตายแล้ว
โอ๊ย ปีหน้าข้อยไปปลูกจะเจอเลย
ป๊าดคิ้วมันงามเดะ
ปีหน้าข้อยไปปลูกข้อยถามมาแล้ว
คิ้วมึงงามอีหลี
ขอบคุณค่ะ
หน้ามันใสขึ้นได้พอ
อย่าไปเฮ็ดตาเด้อบ่เซาเทื่อมันได้ส่ำนี้เด้อตามึงน่ะ คือคนเป็นโรคอั่นเบาหวานนี่ล่ะ เดี๋ยวอีหลี ตามึงคือเป็นคนเป็นโรคเบาหวานนี่ล่ะ
พ่อก็บ่ได้เอิ้นโรคเบาหวาน
โรคหยัง
โรคบ้าคน
ฮะปาก ป๊าด ปีนี้เอาผัวแน่นอนแม่นบ่
บ่เอา
ปีนี้เอาถามจากใจเลยปีนี้สิได้กางเต็นท์อุ๋งอิ๋งบ่
บ่รู้คือกัน <chuckles>
เอ้า จั่งใดคือว่าจั่งซั้น
เอ้า บ่รู้แหล้วเนาะ เผื่อเพิ่นอยาก เผื่อเพิ่นเปลี่ยนคนใหม่เฮ็ดจั่งใด
ก็บ่แน่เดะล่ะเพราะว่า ดีเป็นบางมื้อสนุกก็ได้มื้อใดมันเมามัน
โอ้ยข้อยบ่เคยเฮ็ดของพังเด้อ
บ่แม่นของพัง ลากผู้ชายเข้าห้องน้ำหั้นน่ะ
บ่มีดอก โอ๊ยพ่อเจ้าก็เว้าบาปข้อยเนาะ
อีหลี
บ่มีดอก
อุ๊ยน้ำลาย
บ่มี เอาหลักฐานมาเบิ่งก่อน
น้ำลาย มึงต้องการหลักฐานแม่นบ่ เดี๋ยวปีนี้กูสิจัดให้ เพราะกูบ่ได้ขึ้นลำมึงเจอแน่นอนล่ะ กูสิย่างจนฮอดตี 2พู้น
ป๊าดซื้อโทรศัพท์ใหม่มื้อนี้15 Pro Max จักหน่อย16ออกก็ออก เอาอีกแล้วบัดนี้16บัดนี้
จองเขาจองให้แล้ว
เอาอีกแล้ว โทรศัพท์บ่ทันได้ออกจองแล้วบัดนี้
แนมดีๆมันคือเนาะ คือผู้ชาย
ว้าย จะท่าเบิ่งมื้ออื่นนี่ข้อยสิไปเปลี่ยนหน้าข้อยไปเปลี่ยนหน้าใหม่
ไปตัดผม เดี๋ยวปีนี้เขาให้เต้นผู้หญิงผู้ชาย
เต้นผู้หญิง
ทำไมเธอไม่เต้นผู้ชาย แต่เต้นผู้ชายได้เกิดได้นี่เนาะ
นี่แม่นคือสวยๆว่ะ
เนาะ
สิเด่นผู้ชายจะไหนเขาสาคิวมาแล้ว
เสียดาย
พ่อจะเบิ่งมันไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่บ้าน
เออ
หน้ามันคือ
นั้นใส่ก็ข่อยอีก
เออหน้ามันคือควายนี่ล่ะ
อีหลงมันขาว
น้ำมันใส
เมื่อบ้านก็ถือเขาใส่ดำหน้าไปขุดมัน
ผู้ใดใส่
โอ้น้ำมันใสขึ้น
มันมีพิรุธพ่อผู้ใดใส่มัน
เอ้านายฉันลงคืองามนายนี่คือเขียวอ่ะ โอ้หญ้าเนาะมันไปเห็นหญ้าไหม
บ่แม่นแล้วย้อมสีเป็นกับสีผม
อีพ่อแม่ ปากกระทายเดี๋ยวมาหูคือกันว่าได้เสือเขียวในหนาคนรู้สึกสว่าง ฮะ
กับสีผม
เอ้ยมันว่าเจ้า ฮะ
ตีกันหลาย
ไปเดี๋ยวเอาที
บ๊ะบะบ๊ะบะแต่ละมื้อ
เจ้าบ่มาเห็นมันนั่งอยู่อย่างก่อนนะยังจะเห็นปากแกได้ก่อนนะพี่
จั่งไหนวะ
เออจุบๆยังเจ้า
เนี่ยก็ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับเอาเขาย้ายของไปไสล่ะ
ไปก่อนเด้อ
เมื่อบ่เขาเมื่อบ่
ไปเบิ่งอันนี้กันในส่วนครูบาอาจารย์ดนตรีก่อน
สันดานเก่าเนาะอีผีหลอกกูว่าอยู่พู้นน่ะไปละพี่น้อง
เว้าหยอกซื่อๆบ่แม่น
ไปแล้วแต่ให้นักดนตรี
บ่รู้จักเขาบ่รู้จักท่านรู้จักเขาอยู่
ไปทำความรู้จักไป
อืม
กูว่าให้มึงเอากันกับอิสระซะกูว่ามึงเป็นผัวสละเป็นเมีย
ไปโฟกัสหรือยังยังนี่สำหรับโฟกัสหรือยังคะนะ
ไป
พ่อก็ได้
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ
ซื่อๆดอกฟ้า
เนี่ย เอาพอช่วงตอนนี้เจ้าซื้อเจ้าลอยมัน
แมน
เห็นปะ